สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับผม พี่น้องชาวไก่ชนแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับผม มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับผมสอบถามมาว่า พี่ครับไก่เป็นหลอดลมอักเสบนะครับผม รักษายังไง หลอดลมอักเสบนะครับผม ก็มีวิธีการรักษาง่ายๆดังนี้นะครับผม ก็คือ หนึ่งนะครับ ฉีดยาออกซี่ฉลากสีส้มนะครับผม ซีซีหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ตัวยาแก้อักเสบสีเขียวฟ้านะครับ ชื่อตัวยาอะม็อกซี่นะครับ 1 เม็ดแล้วก็บวกกับ ทีซีเมซินนะครับอีก 1 เม็ดนะครับ ยาฉีดเราฉีดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ดูอาการไปมาสัก 4 วัน 5 วัน ถ้ามันทุเลาดีขึ้นก็ซ้ำเข้าไปอีกซีซีนึง แต่ถ้ามันดีขึ้นแล้วก็หยุดนะครับ พอแต่ยากินนั้นนะครับ ตัวยาอะม็อกซี่เนี่ยเราให้กิน 3 วันนะครับผมวันละเม็ด ตัวยาทีซีเมซินนะครับผมเราให้ครั้งเดียวนะครับ เว้นไป 4-5 วัน ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นหรือทุเลาลงก็ซ้ำอีกเม็ดนึงพร้อมๆกับตัวยาฉีดออกซี่นะครับ แต่ที่ให้กินทุกวันคืออะม็อกซี่สีเขียวนะครับ ก็มีวิธีการรักษาง่ายๆดังนี้ หลอดลมอักเสบหรือว่าหวัดลงคอหวัดคอดัง คอคลอกนะครับ หายแน่นอนครับผมแต่ถ้าอาการหนักนะครับ หนักถึงขั้นหายใจวีดนะครับ มีอาการหน้าดำหอบจัดนะครับ ก็คือให้ทำใจนะครับผมอาการนี้เนี่ยนะครับ มันลงปอด ปอดพังปอดเสียนะครับ มันจะไม่ใช่สาเหตุที่หลอดลมแล้ว มันจะไปเป็นสาเหตุของปอดนะครับ ไก่เป็นนักกีฬานะครับผมถ้ามันอาการมันหนักมาก เรารักษาหายมามันก็ชนไม่ได้นะครับ ก็ให้ทำลายทิ้งไปนะครับ เก็บไว้ก็จะเป็นพาหะนำโรคให้ตัวอื่นไปนะครับ มันจะติดต่อตัวอื่นนะครับ โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดี มีสาระดีๆนำมาฝากแค่นี้นะครับ มีปัญหาเรื่องการเลี้ยงไก่ ก็สอบถามกันได้เข้ามานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ